แค่ได้รักเธอคนนี้ก็ดีกับฉันมาไหมไม่ต้องหาคำอธิบายไม่ต้อง
เธอเขาทิ้งอย่าเพียงงอแงให้คนขี้แพ้ดูแลได้ไหม ให้ฉันรักษาแผลใจที่เขาคนอันได้ทำร้ายเธอ
ไอ้ก๊อฟหนี ปวดสำได้ละไอ้บ่เคยเลี้ยวแล
The girls are on me down. Everybody pay attention. This right here is my pretty boy.
ฉันเพิ่งจะตกหลุมรักเธออีก I just wonder บางทีแต่ว่าที่มันใจร้ายแบบนี้ฉันก็พูดไม่ออกเธอรู้ว่าไม่เคยดีบอก
เธออย่ามายิ้มให้กันถ้าเธอไม่ได้คิดอะไรเธอทำแบบนี้ที่ไรก็ทำให้ใจฉันหวั่นไหว
สมโชคที่ไหน สมโชค ไอ้นัทอย่าประมาทนะมึงให้มันสมบูรณ์แบบหน่อยไม่ได้
ของมันคือดาบคม ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเป็นที่ยกย่องเหนือฟ้าสวรรค์ ขอพระสิริของพระองค์อยู่ทั่วทั้งแผ่นดินโลก เขาทั้งหลายวางตาข่ายดักเท้าข้าพเจ้า
하나 둘 하나 둘 셋 Baby you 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 yeah.
เพราะว่าเธอคือของขวัญที่สวรรค์ ให้มา และฉันจะ เก็บรักษามันเอาไว้ ให้นานจะไม่ให้ใครทำร้าย เธอ
ที่ผมใส่เสื้อแดงไม่ได้แปลว่าผมจะแรงที่ผมรักแมนยูแต่ใจก็อยู่ที่หงแดงที่คุณชอบ Hip Hop K-pop Big Bang I know you like it like that
ก็ที่แค่สงสัย
ลองคิดถึงดูสักครั้งถ้าพี่ยังไม่มีใคร ขอถามพี่หน่อยได้ไหมในใจมีหนูบ้างหรือยังเปิดใจหน่อยได้ไหมถ้าพี่ก็คิดเหมือนกัน
ถ้าเขาบอกหัวซากำมาดูลาเอ้ยอย่าห่วงเลยแม้เรื่องให้พี่ผิดหวังโอ้ยบอกกล้าดอกอายนี่บ่มีหยังดีจักอย่าง
เฮาเกิดมาเป็นคนแค่ฮู้จักบ่ได้เกิดมาเป็นคนฮู้ใจอิหยังหลาย เฮาเกิดมาได้พ้อได้ย่างกายบ่ได้เว้าอธิบายอิหยัง
ไม่มีฉันคงไม่มีเธอ ถ้าไม่ได้เจอกันในที่แห่งนี้ คงจะไม่มีความทรงจำที่แสนดี วันที่ฉันและเธอเป็น จะเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมเล่นกับใคร จะยกให้เธอไปทั้งใจ จะมีเพียงเธอเท่านั้น ลองคิดถึงดูสักครั้งถ้าพี่ยังไม่มีใคร ขอถามพี่หน่อยได้ไหมในใจมีน้องบ้างหรือยังเปิดใจหน่อยได้ไหมถ้าพี่ก็คิดเหมือนกัน